สวัสดีครับ สบายสไตล์นายพุดครับ มื้อนี้ผมสิให้ช่างเข้ามาซ่อมร้านให้ครับสิพามาเบิ่งช่าง ไอ้เพิ่นซ่อม ซ่อมหลังคาครับ หลังคารั่วหลายครับรั่วหลาย มันเป็นหญ้าคาครับ ฝนตกลงมานี่ก็ลูกค้าก็นั่งบ่ได้ สิให้เขาเอาผ้ายางนี่ครับซื้อผ้ายางมาให้เขา เขากางให้ครับ นี่ครับผ้ายาง ซื้อมาม้วนหนึ่ง สิให้เขาสอด สอดใต้แสลมนี่ครับ พู้นนะครับรอยรั่ว เต็มไปเบิดเลยครับฝนตกลงมานั่งบ่ได้เลยลูกค้าเมื่อคืนนี่ก็ตกอีกครับ น้ำยังหงอยู่ครับนี่ น้ำเต็มเลยเมื่อคืนก็ฝนก็ตกแรง สิให้เขาสอดให้ ฝั่งนั้นนำครับ ฝั่งนั้นอีกสองซุ้ม เดี๋ยวถ้าเบิ่งช่างนำกันครับช่างเขาสิซ่อมออกมาดีบ่ ตอนนี้ช่างยังบ่มาอยู่ครับ ถ้าเบิ่งนำกันครับ ช่างกำลังเริ่มทำงานครับ ช่างมาแล้ว กำลังต่อ ไอ้บันไดอยู่ครับ เกือบเสร็จแล้วตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่ง งานมื้อนี้ครับ ที่ช่างเขา มาซ่อมหลังคาให้ ตอนนี้เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ลูกค้าสิได้นั่ง สบายขึ้น บ่ต้องหลบฝนแล้วครับ ฝนตกลงมาก็บ่รั่วแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งอีกสองซุ้มนั่นครับ อันนี้บรรยากาศตอนค่ำๆครับ สี่โมงแลงห้าโมงแลง ปกติผมก็ถ่าย บรรยากาศตอนกลางคืนให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ตอนกลางเว็นก็สิประมาณนี้แหละครับ มีสองซุ้มนี่ครับที่เฮ็ดเฮ็ดเพิ่ม ฝั่งทางนั้นบ่ได้เฮ็ดเลยครับอีกสามซุ้มฝั่งทางนั้นบ่ได้เฮ็ด นี่ครับให้เขามุงให้ เอาผ้ายางมา สอดข้างล่าง ใต้หญ้าคาครับเพราะหญ้าคาพังหลายแรง พอได้นั่งได้ ถ้าสิเอาหญ้าคาออกเลยก็ เสียบรรยากาศครับร้านอาหาร ถ้ามุงหญ้าคามันก็สิน่านั่งกว่ากันครับ อีกนี่ซุ้มหนึ่ง ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ